สวัสดีค่ะป้ากิ๊กทำสวนนะคะ ต้องเสียงดังหน่อยนะ บางคนคอมเมนต์มาป้ากิ๊กเสียงเบามากๆเลย เพราะอยู่ไกลไมค์ วันนี้นะคะจะมาทำความเข้าใจกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับนมสดใช้ยังไงตัวเดียวกันใช้ด้วยกันได้ไหม คือทุกคนที่ปลูกผักใหม่ๆยังสับสนค่ะ ป้ากิ๊กก็จะมาพูดคุณสมบัติของเขา นะคะ ว่าแต่ละตัวเนี่ยมีคุณสมบัติอะไร ถ้าเรารู้แล้วเราจะได้นำไปใช้ให้ ให้ถูกต้องนะคะ เวลาปลูกผักชนิดนี้เอาอะไรมาใช้ บางคนยังงงเห็นเห็นป้ากิ๊กเอาตัวเนี้ยไปใส่ผักกินใบ เขาก็จะถามมาว่าไหนบอกว่าใส่ผักกินผล ให้ออกดอกออกผลแล้วเอาไปใช้กับผักกินใบได้ด้วยเหรอ คือคุณสมบัติของเขาเนี่ย มันมีอยู่ข้อหนึ่งที่เอามาใช้ในผักกินผลได้ เออผักกินใบได้ เดี๋ยวป้ากิ๊กก็จะชี้แจงให้ฟังกันแล้วกันว่าแต่ละข้อเนี่ยมันมีดียังไงคุณสมบัติเป็นยังไง ก็ไปค้นหาข้อมูลแล้วก็ จดออกมานะคะมันป้ากิ๊กก็ท่องไปครบหรอก บางทีก็รู้นะว่าเขามีคุณสมบัติอะไรบ้าง แต่เวลาเอามาพูดในคลิปเนี่ย เวลาสั้นเวลาจำกัด เพราะฉะนั้นอาจจะพูดไม่ครบลืมก็เลยจดมา แล้วก็จะมาเล่าให้ฟังกันละกัน ตัวแรกนะคะ เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทุกคนนะ อาจจะทำเป็น ไม่อาจจะเกือบจะเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ คนปลูกผักเนี่ยชอบทำทุกคนเลยเพราะว่าทำง่าย เดี๋ยวนี้มีหัวเชื้อให้เติมก็ทำได้แล้วนะคะ อันนี้แดงจนเข้มจนออกดำแล้วค่ะ บางทีดำเพราะว่าน้ำเนี่ยมีส่วนผสมของตะไคร่น้ำ เวลาเอาไปทำสีเขาก็จะออกเขียวเขียวแล้วก็มาแดงแดงช้ำๆ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ก็แล้วแต่น้ำที่นำมาทำ ทีนี้มาดูคุณสมบัติของเขาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงข้อที่หนึ่งก็คือเขาช่วยตรึงไนโตรเจนนะคะ ให้กับผักของเราเนี่ย เวลาเขาตรึงไนโตรเจนให้พืชผัก เพราะฉะนั้น ก็เหมือนกับเป็นการเพิ่มไนโตรเจนให้ผักของเรา ในดินก็จะมีไนโตรเจนดีนะคะ อันนี้ก็คือช่วยตรึงไนโตรเจนนะ สองนะคะ เร่งการเจริญเติบโตของพืชให้โตเร็วเป็นสามเท่าของพืชทั่วๆไปที่ใช้ปุ๋ยทั่วไปนะคะ สมมุติว่าเดือนนี้อาจจะเจริญเติบโตมาสัก หนึ่งเซนติเมตร เข้าได้สามเท่าก็อาจจะยาวขึ้นมาประมาณสามเซนติเมตรนะคะ อันนี้เร่งการเจริญเติบโตของเขา แล้วก็ อีกข้อก็คือช่วยให้ เขาแตกรากฝอยได้ดีมาก พอรากฝอย มีรากฝอยเยอะ รากฝอยก็หาอาหารได้ดี ก็ทำให้เขาโตได้ดีนะคะ อันนี้ก็คืออีกข้อหนึ่ง อีกข้อหนึ่งก็คือนะคะ เขาช่วยย่อยธาตุอาหารเหมือนกับ อี เอ็ม ค่ะ เขาช่วยย่อยธาตุอาหารในดิน ธาตุอาหารในดินหรือว่า อินทรีย์วัตถุที่มีอยู่ในดินเช่นประเภท เราใส่ปุ๋ยอะไรลงไปฝังไว้ในดิน อาจจะเป็นเศษอาหาร อาจจะเป็นขี้วัว ใบไม้แห้ง ใบฉำฉา หญ้าแห้งอะไรที่กลบอยู่ในดินนะคะ ที่ทับถมกัน เขาก็ไปช่วยย่อยสลาย เขาเรียกว่าช่วยย่อยสลายธาตุอาหารในดิน ให้พืชนำไปกินได้ง่ายๆ นำไปใช้ได้ง่ายๆ เมื่อพืชนำไปใช้ได้ง่ายๆ ได้กินเร็วขึ้นก็โตเร็วขึ้น อันนี้ก็เป็นข้อดีอีกข้อหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นใคร อยากรู้ว่าตัวนี้เอาไปใช้อะไรได้บ้าง ฟังป้ากิ๊กพูดแล้วก็อยากได้ ใช้ประโยชน์ในข้อไหนก็เอาไปใช้นะคะ อันนี้ก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อ่า ทีนี้ก็มาอีกตัวก็คือฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่ก็ได้นะคะ อันนี้ก็ส่วนผสมสองอย่างรวมกัน two in one ทั้งไข่ทั้งนมอยู่ในนี้นะคะ ประโยชน์ของเขาทีแรกก็บางคนอาจจะเข้าใจว่า ใช้กับผักกินดอกกินผลได้อย่างเดียว แต่ที่จริงคุณสมบัติของเขาก็คือมันก็มีอยู่ ส่วนมากก็จะเน้นในทางนั้น แต่ว่าก็ ใช้อย่างอื่นได้ เอาดูทีละข้อกันแล้วกันนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือเพิ่มคาร์โบไฮเดรตหรือว่าธาตุคาร์บอนให้กับพืช เป็นการกระตุ้นตาดอกให้พืชนะคะ กระตุ้นตาดอกให้เขา ที่ตาดอกให้ออกดอก ไปกระตุ้นตรงตาเขาให้ออกดอก นะ เพราะฉะนั้น ก็คือช่วงที่เขายังเจริญเติบโตไม่เต็มที่ ก็อย่าเอาไปใช้บ่อย เพราะว่าเขาเกิดการกระตุ้นตาดอกให้ออกดอกเร็ว ต้นเขายังไม่เจริญเติบโตเต็มที่อาจจะเป็นสาวน้อยๆอยู่ ยังไม่พร้อมที่จะให้ดอกให้ผล แต่โดนตัวนี้ไปกระตุ้นเขาก็ออกดอก แต่ผลสุดท้ายไม่ติดผลดอกร่วง เพราะว่า เขายังไม่พร้อมที่จะมีลูกมีดอกนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นกระตุ้นตอนไหนตอนที่เขาเจริญเติบโตเอง แล้วก็มีดอกผลิออกมานิดๆให้เราเห็น นั่นคือเขาพร้อมที่จะออกดอกแล้ว เราก็เอาตัวนี้ไปผสมน้ำรดให้เขาเอาไปพ่นให้เขานะคะ ต่อไปก็คือช่วยในการดูดซึมทำให้เซลล์ของพืชแข็งแรง โดยเฉพาะมะเขือเทศนะคะ เซลล์ไม่แข็งแรง เซลล์ทั้งผลทั้งลำต้นของเขา ตัวนี้เหมาะมากเลยค่ะ เวลาปลูกมะเขือเทศต้องผสมน้ำรดให้เขา ออกดอกออกผลก็พ่นให้เขา การรดการพ่น เวลาพ่นดอกพ่นผลอะไรเขาก็จะลดปริมาณลงมานะคะ สองช้อนโต๊ะต่อน้ำสิบลิตรประมาณนั้น แต่ถ้าเอาไปรดในดินให้เขาได้กินได้ใช้ ก็ลดปริมาณน้ำลงมาเหลือสักสิบลิตร หรือว่าห้าลิตรก็ยังไหวนะคะ ต่อสองช้อนโต๊ะ โอเคนะคะ อันนี้ก็อีกข้อก็คือ ถ้าเขาออกดอกน้อยใช่ไหม ออกดอกมานิดนึง อาจจะมีดอกดอกไม่ดก เราก็ผสมน้ำรดให้เขาอย่างสม่ำเสมอ ก็เป็นการเพิ่มผลผลิต เพิ่มดอกให้เขาออกดอกเยอะ เพิ่มผลผลิตให้ติดลูกติดผลเยอะนั่นเองค่ะ แล้วก็ เป็นการกระตุ้น นะนอกจากกระตุ้นดอกติดดอกติดผลแล้วยังทำให้ผลใหญ่ ขยายใหญ่ขึ้น ผลโตขึ้นนะคะจากลูกเล็กๆก็กลายเป็นลูกใหญ่เช่นอันนี้ คุณลุงส่องหน่อยนะคะ มะเขือจากลูกเล็กๆปกติมะเขือกินใบของป้ากิ๊กชุดก่อนๆจะออกจะติดลูกเดียวค่ะติดลูกเดียวส่วนมากทุกต้นติดลูกเดียวรุ่นหลังๆใช้ตัวนี้บ่อย ติดสามลูกทั้งนั้นเลยค่ะอันนี้ยกมาให้ดูต้นเดียวเยอะมาก อันนี้ใครต้องการก็ค่อยแชทมากันแล้วกันนะคะอันนี้รู้สึกว่าตรงนี้นิ่มแล้วเด็ดได้แล้วนะแก่จัดละ เนี่ย แก่จัดละเห็นไหมคะเนี่ยเอาไปผ่าเอาเอาเมล็ดตากได้ละ เป็นมะเขือกินใบลูกเขาไม่กินนะคะ กินแต่ใบอย่างเดียววันนี้ป้ากิ๊กไปเด็ดที่โคกหนองนามาเป็นกำมือเลยค่ะเอาแต่ยอดๆมาเลยจะเอามาผัดน้ำมันหอยนะคะทำอาหารได้หลากหลายอย่างนะตัวนี้ ต่อไปนะคะ ตัวเนี้ย เราปลูกผักอินทรีย์เพราะฉะนั้น เราไม่ได้ใช้ ปุ๋ย ที่ทำให้ผลไม้ของเราผักที่กินผลของเราทุกชนิดมีรสชาติที่หวานกรอบอร่อย ก็คือตัวนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นปุ๋ยเคมีเขาจะใช้สูตรแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะคะ เพื่อให้ผลไม้มีรสหวานและก็กรอบช่วงที่กำลังจะสุกของเราก็เอาตัวนี้ตัวเดียวรวดเลยค่ะ ตั้งแต่ออกดอกออกผลจนเก็บผลผลิตอันนี้ก็ทำให้หวานกรอบเหมือนกันนะคะ แล้วก็ ที่ถามมานะคะ ว่าเอามารดผักพวกนี้ได้ไหมฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสดผักกินใบประเภทนี้ได้ไหมได้ค่ะทำให้เซลล์เขาแข็งแรงก็เหมือนคนเรานะคะกินอาหารหลากหลาย พืชก็เหมือนกันค่ะไม่ใช่กินอาหารหลักอย่างเดียวอาหารหลักก็คือของเขาก็มีไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมใช่ไหมคะอาหารหลักสามตัว แต่ว่าพืชต้องการอาหารจริงๆทั้งหมดสิบหกตัวนะคะสิบหกอย่างสิบหกชนิดเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ถือว่าเป็นธาตุอาหารเสริมให้เขาทำให้พืชแข็งแรงเซลล์เขาแข็งแรงเจริญเติบโตได้ดีก็เอามาเสริมได้แต่ไม่ได้ให้บ่อยนะคะ นานๆก็ให้สักครั้งหนึ่งอยากจะให้สักสิบวันหรือว่าครึ่งเดือนเอาตัวนี้ผสมน้ำให้ก็จะทำให้พืชแข็งแรงได้เหมือนกันค่ะ เนี่ยผักพวกนี้นะคะป้ากิ๊กก็ผสมให้แล้วที่เหมาะสมก็คืออย่าขาดนะคะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพราะว่าช่วยเขาเจริญเติบโตเร็วแล้วก็ทำให้รากเนี่ยแตกรากฝอยได้ดีหาอาหารได้ดีเหมาะมากเลยค่ะเพราะฉะนั้นให้ทำไว้นะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอันนี้ผักกาด ผักกาดเจ้าหม่อมนะคะหรือว่า ผักกาดเจ้าหม่อมหรือว่าผักกาดแมวค่ะ นะเขาเรียกได้สองอย่างแล้วกุ้ยช่ายของป้ากิ๊ก น้อยคนนะคะที่จะเพาะกุ้ยช่ายได้แบบนี้ ก่อนป้ากิ๊กก็เพาะไม่ได้ค่ะ เพาะไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า เขาออกมาเป็นเส้นเล็กๆอย่างเงี้ยแล้วไม่โตค่ะ เราก็มาใช้ตัวหลากหลายบำรุงเนาะตัวนี้มั่งน้ำหมักชีวภาพจากในครัวที่หมักด้วยใบไม้หรือว่า ผักผลไม้ทุกอย่างมีธาตุอาหารเยอะแยะตัวนั้นรวมกันมีทั้งเปลือกฟักทองมีทั้งกล้วยมีทั้งผัก สารพัดอย่างนะคะมะละกอสุกรวมกันเป็นอาหารเสริมเนี่ยเห็นไหมคะ หนึ่งเดือนแล้วค่ะ วันนี้วันที่เจ็ดหนึ่งเดือนกับเจ็ดวันอันนี้หนึ่ง มีนานะคะหนึ่งทับสามเนี่ย ป้ากิ๊กเพาะต้นเดือนมีนามีนาคมก็สามสิบเอ็ดวันวันนี้วันที่เจ็ดเดือนกับเจ็ดวันแปดวันเข้าไปละต้นโตมากเลยเห็นไหม เนี่ยป้ากิ๊กภูมิใจมากเดี๋ยวจะมาเพาะอีกกุ้ยช่ายเวลาหาซื้อยากที่สุดเลยค่ะก็จะเอาไปลงกระถางได้แล้วเอาไปแยกได้แล้วได้ปริมาณต้นหลายร้อยต้นเลยค่ะเยอะมากๆเลย โอเคค่ะรู้ประโยชน์ของพวกนี้แล้วก็นำไปใช้ให้ถูกต้องนะคะ ต่อไปจะรดอะไรจะทำอะไรก็ลองใช้ดูตัวนี้ก็ใช้กับผักทั่วไปได้แต่ไม่บ่อย แต่ตัวนี้ใช้ได้ทั้งผักกินผลทั้งผักกินใบโอเคนะคะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ